ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอันโตโต้คาร์นะครับที่สาขาเนติวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรและความรู้สึกความประทับใจที่ได้รับกลับไปในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้พี่อะไรครับ
พี่ตาค่ะ
พี่ตาครับผมพี่ตามาซื้อรถอะไรครับวันนี้
ซื้อจริงๆตั้งใจมาซื้อเบลไฟแต่พอมาเจอเบนซ์ก็ถูกใจก็เลยเปลี่ยนใจ
เวไฟ <laughs> ได้เบนซ์
ได้น้องเชียร์ดี
<laughs> ครับผมสภาพรถเป็นไงพี่ตา
<laughs> ก็พอใจค่ะ
อือฮึ
ได้ test
อืม
รอบระยะไกลไม่ได้
อือฮึ
test ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ อ่าฮะเดี๋ยวอันถามพี่ตานิดนึงก่อนที่จะเข้ามาทางร้านนะพี่ตาดูมาจากทางสื่อไหนหรือว่ามีใครแนะนำเข้ามาครับพี่
ไม่มีค่ะ
อือฮึ
ก็คือ walk in มาเลย
walk in มาเลย
ค่ะพอดีมาเจอน้องถูกใจก็เลยซื้อจองก็แค่นั้น
อ่าฮะ อ๋อครับพี่ ได้ครับพี่ตา
บริการดี
โอ้โหขอบคุณครับเดี๋ยวอันอยากให้พี่ตานะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเกี่ยวกับด้านการบริการของทางร้านแล้วก็ภาพรวมโดยรอบของทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์พี่ว่าเราควรจะแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับพี่
ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะดีดีชอบ
ครับพี่
เข้ามาข้างในก็บรรยากาศก็โอเคเป็นกันเองเป็นเหมือนเราไปอยู่เหมือนไม่ได้กดดันเราไปอยู่ในพื้นที่ที่ว่าเรานั่งชิลเหมือนที่เราไปนั่งตามร้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับพี่
มันเหมือนผ่อนคลายแล้วไม่มีความรู้สึกว่า เรากดดันอะไรที่จะเข้ามาว่าเออจะต้องรีบจองรีบตัดสินใจซื้ออะไรเงี้ยค่ะเหมือนสบายสบาย
ครับ ครับพี่ตา
ดีค่ะเยี่ยม
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับพี่ตาจะเป็นแบบคะแนนวัดประเมินของตัวเซลล์นะครับเดี๋ยวอันจะทำการนับ1
ค่ะ
2 3ถ้าพี่ตาพอใจในการบริการของพนักงานให้พี่ตากดไลค์ให้หน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะไม่พอใจหรืออะไรพี่ตานั่งเฉยได้เลยครับผมจะได้เก็บข้อตรงนี้ไปแก้ไขและปรับปรุง
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ ครับพี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าตัวผมเองจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่ตาได้หรือเปล่านะครับ1 2และ3
กดไลค์ค่ะ
โอ้โหขอบคุณพี่ตามากๆครับพี่ครับผมวันนี้อ่านก็ต้องขอบคุณพี่ตามากๆนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ